ปั่นจักรยานนานๆแล้วทำไมเจ็บก้น เคยเป็นกันไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาชวนคุยเรื่องของ เอ่อ ประสบการณ์นะครับ การปั่นจักรยานที่ทุกคนจะต้องเจอแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะครับ คนที่ปั่นมานานๆแล้วเนี่ยมีประสบการณ์เยอะๆก็ ก็ จะรู้วิธีนะครับ ที่จะ หลีกเลี่ยงนะครับหรือว่า บรรเทาอาการเจ็บก้นนะครับ แน่นอนคนที่ ปั่นจักรยานเนี่ยก็จะรู้กันดียิ่งปั่น นานปั่นไกล ก็จะยิ่งมีอาการเจ็บก้น นะครับ จนมีคนที่ พูดเอาไว้เลยว่า ไม่มีเบาะ อันไหนในโลกนะครับที่ ปั่นแล้วไม่เจ็บ ซึ่งอันนี้ก็ผมก็เห็นด้วยนะครับ <laughs> เห็นด้วยเป็นอย่างมากเลยตัวผมเองเนี่ย มีเบาะตอนนี้ มีเบาะทั้งเบาะเก่าเบาะใหม่โอ้โหอยู่ร่วมกันเป็นจะสิบอันแล้วนะครับก็ ลองซื้อมา ใช้ดูไม่ถูกใจก็ถอดออกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามีทั้งแบบ แบบนุ่มแบบแข็งแบบราง เอ่อ รางอลูมิเนียมรางคาร์บอนอะไรก็ ลองใช้มา หลายใบนะครับ แม้แต่อันที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับกับกับรถทุกคันที่มีนะครับก็ก็ยังไม่ ยังไม่เห็นว่ามันจะไม่เจ็บ ตรงไหนเลยนะมีแต่แบบว่า สามารถปั่นได้นานกว่าเดิมนานกว่าอันเดิมที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ทั้งหมดเนี่ยมันมันก็ เกิดจาก เรื่องของสรีระนะครับสรีระของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปตั้งกระทู้ถามหรือว่าเข้าไปอ่าน ตามในกลุ่มปั่นจักรยานอะไรเงี้ยนะครับเรื่องของเกี่ยวกับเบาะอะไรเงี้ยเรื่องของการแนะนำว่าจะใช้เบาะแบบไหนดี อะไรเงี้ยก็ แทบจะทุกคนเลยก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอันเนี้ย แล้วแต่ก้นใครก้นมันอ่าก็เป็น ที่แน่นอนอยู่แล้วว่าสรีระแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย อะไรเงี้ยครับก็ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับอุ้งเชิงกรานของผู้หญิงนะครับก็จะ ใหญ่กว่านะครับ สรีระของชายหญิงไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ นะหรือแม้กระทั่ง ผู้ชายด้วยกันเองนะครับก็จะมีทั้งคนที่รูปร่างสูงใหญ่นะแล้วก็รูปร่าง ไม่ได้สูงมากนักนะครับแล้วก็แบบบางคนก้นใหญ่ก้นเล็กอะไรเงี้ยก็แตกต่างกันไปมีเนื้อก้นมากมีเนื้อของก้นน้อยอะไรเงี้ย เรื่องของกระดูกซิทโบนอันนี้เป็น เรื่องของการแบบ fitting นะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะครับ เรื่องของ fitting เนี่ยก็เป็นประเด็นที่อยากจะนำมาพูดคุยกันเดี๋ยวอาจจะ พูดคุยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เราก็หลักๆเราก็แชร์ประสบการณ์เรื่องของ อาการเจ็บก้นนะครับ <laughs> ของแต่ละคน นะครับแม้แต่ผมเองก็ถ้าเกิดทริปไหนที่จะต้องปั่น นานๆไกลๆนะครับ ก็ต้อง ก็ต้องหาวิธีนะครับถ้ายังไม่ได้หยุดพักนะครับก็ต้องมีการ ขยับไปข้างหน้าขยับมาข้างหลังมียืนปั่นบ้างอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะ ลดการกดทับแล้วก็แบบเสียดสีนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับแล้วก็ หลายๆคนนะครับก็ ก็แชร์เทคนิคนี้ นะครับว่ามันก็สามารถช่วยได้นะครับ แล้วก็ จริงๆเวลาปั่นนะครับ ปั่นไปได้สักระยะหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ โลนี่ก็ควรจะมีพักบ้างนะครับลงลงจากจักรยานมา ยืดเส้นยืดสายกันบ้างนะครับไม่ใช่เรื่องของก้นอย่างเดียวก็จะมีเรื่องของ เส้นเอ็นข้อต่อแขนขาอะไรเงี้ยเวลาที่มันอยู่บนจักรยานนานๆเนี่ยมันก็จะ เกิดการตึงเราก็ต้องมีการยืดด้วยนะครับจริงๆก็ถ้าเกิดเป็นทริปที่จะต้องปั่นกันยาวๆไกลๆนะครับก็ควรที่จะมีการยืดก่อนปั่นแล้วก็แบบ หลังปั่นด้วยนะครับก็จะดีนะผมก็ไม่ได้ทำทุกครั้งนะครับก็ ครั้งไหนนึกออกก็ก็ทำบ้างนะครับเพราะว่าผมไม่ไม่ได้ปั่นแบบว่า ปั่นไกลๆทุกวันขนาดนั้นนะครับส่วนมากก็จะปั่น อย่างเงี้ยแหละครับ ออกกำลังกายปั่นเที่ยวถ้ามีเวลาเยอะๆหน่อยก็ เอาจักรยาน ขึ้นรถ ไปปั่นในที่ที่เราวางแผนเอาไว้นะครับว่าเราจะไปเที่ยวด้วยแล้วเราก็จะไปปั่นจักรยานด้วยอะไรเงี้ย ก็ ทุกวันนี้ก็ยังมีอาการเจ็บก้นอยู่ทุกครั้งแต่ว่าแต่ว่าน้อยลงนะครับน้อยลงกว่าช่วงแรกๆเยอะมากนะครับประกอบกับ เบาะ ที่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเนี่ยครับจน อันล่าสุดที่ใช้ก็ค่อนข้างที่จะ นานหน่อยกว่าจะมีอาการนะครับ ยิ่งถ้าเกิดปั่นอยู่แค่ ยี่สิบสามสิบ โลแค่นี้ก็ยังไม่ทันรู้สึกเนี่ยก็ ก็เลิกซะก่อนก็หยุดปั่นซะก่อนแล้วก็แบบ กลับบ้านอาบน้ำแต่งตัวไปทำภารกิจอย่างอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะ เรียกว่า ห่างเรื่องของอาการเจ็บก้นไปค่อนข้างนานมากพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ซื้อจักรยานมา เป็นจักรยาน complete ก็คือแบบเต็มคันมาเลยแล้วก็มีเบาะแถมมาให้แล้วก็ปั่นคันนั้นน่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ ยังไม่มีอาการเจ็บก้นอะไรเลยโอ้โหก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ผมก็เห็นอยู่มีหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับก็คือ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็น เรื่องของความที่แบบ ไม่ได้มี ความรู้อะไรเยอะแยะแล้วก็ไม่ได้คิดมากกับเรื่องของรายละเอียดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยไม่ได้สนใจว่ามันจะเอ่อ มันจะเจ็บไม่เจ็บมันจะเสียดสีมันจะ กดทับอะไรไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีถ้าเกิดไม่ไม่ได้มีอาการอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ เท่าที่ เห็นมาก็จะ ถ้าเกิดปั่นไกลๆปุ๊บเนี่ย นานๆหน่อยเนี่ยก็จะเจ็บก้นกันทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะ จักรยานเสือหมอบที่เบาะมันจะแบบ ไม่ได้นิ่ม ก็แบบ แข็งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใส่กางเกงเป้าเจลนะครับสำหรับปั่นจักรยานโดยเฉพาะเนี่ยโอ้แน่นอน ระบมแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะทั้งแข็งแล้วก็ทั้งมีการกดทับ ตรงก้นของเราเนี่ยมันก็จะมีเส้นเอ็นอะไรของแต่ละคน แตกต่างกันไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นจังหวะที่ เรานั่งลงไปแล้วน้ำหนักมันไปลงที่ก้นเยอะนะครับ มันก็จะไปกดทับแน่นอนนะครับเราก็เราก็จะรู้สึกเจ็บปวดจนแบบ ไม่มีความสุขกับการปั่นจักรยานไปเลย โอเคอ่าคลิปนี้ก็ เริ่มจะ <laughs> ยืดยาวแล้วนะครับพูดคุยกันมา ก็เดี๋ยวต้อง จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ใครมีข้อคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ ข้างใต้ได้นะครับแล้วผมก็จะมาอ่านนะครับแล้วก็ โต้ตอบพูดคุยกัน โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับ